พื้นที่ไม่ได้เหมาะกับการปลูกเอาซะเลย แห้งแล้งก็แห้งแล้ง ข้างล่างขุดลงไปเจอแต่หิน เนื้อที่ก็มีนิดเดียว ทำยังไงถึงจะมีโอกาสปลูกแล้วก็สร้างรายได้เหมือนพี่อิ๋วได้มั่งคะ วันนี้อิ๋วมีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักการปลูกทุกท่านค่ะ พบกับอิ๋วชวนปลูกกันอีกแล้วนะคะ วันนี้สายๆนิดนึง แดดเริ่มจะร้อนแล้วแหละ พอดีว่าอิ๋วรดน้ำวันนี้สายสักหน่อย เพราะว่าต้องทำหลายแปลงเลยนะคะ มีมีหลายแปลงหลายซีก แต่ล้วนแต่ว่าเป็นซีกละนิดละหน่อยนะคะ พื้นที่โดยรวมของอิ๋วที่ทำอยู่ประมาณ เอ่อ เฉพาะในสวนนี้ถึงไร่หนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่ามันอย่างละนิดละหน่อย เป็นเสี้ยว เป็นแอ่งนิดๆหน่อยๆนะคะ เนื่องจากว่า เอ่อ เนื้อที่ส่วนมากแล้วก็แบ่งเป็นบ่อปลา เป็นที่ทำปศุสัตว์เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะคะ แล้วก็เป็นส่วนที่อยู่อาศัย เอ่อ ตอนทำตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะมาทำแบบนี้นะคะ ก็เลยไม่ได้วางแผนเรื่องดินไว้ ตามถนนหนทางก็ลงเป็นหิน ขุดลงไปก็เลยข้างล่างก็เลยมีแต่หินนะคะ เนื้อ เนื้อดินข้างในมีนิดเดียว แต่พอดีว่ามี เอฟ ซี คุณน้องท่านหนึ่งนะคะ ปรึกษาพี่อิ๋วมา ว่าจะทำยังไงดีเนาะ หนูอยากมีรายได้ทุกวันออกขายแบบพี่อิ๋ว จะทำยังไงพี่อิ๋วช่วยแนะนำหนูหน่อย อะไรประมาณนี้นะคะ วันนี้อิ๋วก็จะขอรวบรวมประสบการณ์ของตัวเองนิดนึงนะคะ คิดว่าน่าจะพอช่วยได้ แล้วจากสวนของอิ๋วแล้วก็ให้น้องไปปรับเปลี่ยนเอา แล้วก็ดูจากท่านอื่นๆไปด้วย บางทีเอ่อดูดูหลายๆที่หลายๆทางอาจจะช่วยเราได้ก็ได้นะคะ มาดูสวนของพี่อิ๋วก่อนค่ะ เดี๋ยววันนี้อิ๋วจะพา จะพาดูนะคะ เอ่อเกษตรผสมผสานหลักสำคัญเลย คือจากประสบการณ์จริงๆเลยก็คือก่อนหน้านี้ คืออิ๋วทำ เอ่ออันนี้เข้าปีที่สองจากสองกว่าแล้วค่ะ สองกว่าเกือบจะสามในปีนี้แล้วเนาะ เอ่ออิ๋วมาในปีแรก มันเป็นหน้าหนาวนะคะ หมดฝนพอดี อิ๋วเร่งเลยค่ะ เร่งปลูกผัก ปลูกผักแปลงค่ะ ทุกอย่างเลยที่ขายดีในตลาดค่ะ อิ๋วปลูกมันทุกอย่างเลย ปลูกแบบเหนื่อยแบบปางตายเลยค่ะ แบบนอนชนิดที่ไม่ต้องแบบนับหนึ่งยังไม่ถึงสิบเลยค่ะ หลับแล้ว คือมันจะเหนื่อยมากๆ ออกแรงสูงมาก แล้วก็ทำคนเดียวด้วยนะคะ ไม่มีพืชหลักอะไรเลย คือจะปลูกผักอย่างเดียว ก็ซึ่งก็มันก็ดี มันก็คือสำเร็จอะค่ะ ปลูกแล้วก็งาม แล้วก็เก็บขายได้ทุกวันเลย แต่ทีนี้พอหมดหน้าหนาว คืออยู่ทำตอนหน้าหนาวใช่ไหมคะ พอหมดหนาวก็จะเป็นหน้าแล้งใช่ไหมคะ หน้าแล้งเริ่มมีปัญหาแล้ว แดดจัด พื้นที่ เป็นแปลงๆที่อิ๋วทำได้น่ะ ปลูกอะไรรดอะไรมันก็แป๊บเดียวแห้งแป๊บเดียวแห้ง เพลี้ยก็มาหนอนก็เยอะ เป็นปัญหาแล้วค่ะหน้าแล้ง ทีนี้พอเอ่อของก็ไม่พอขาย หมดแล้งไปก็เข้าฝนพอเข้าฝนทีนี้ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น เป็นปัญหาที่แบบว่าปวดตับมากๆเลยในแบบว่าสำหรับ มือใหม่นะคะ มือใหม่ที่แบบว่า ยังไม่มีประสบการณ์ คือเพื่อนๆคะเอ่อการปลูกเนี่ยถ้าเกิดว่า เราปลูกได้แค่หน้าหนาวเราอย่าเพิ่งดีใจนะคะเพราะว่าใครๆก็ทำได้ในหน้าหนาวนี้ใครๆก็จะสามารถปลูกผักได้งามสวยหมด เพราะว่าเขาเป็นฤดูที่เหมาะสำหรับการปลูกนะคะ ปลูกเอ่อพวกศัตรู หรือ ปัจจัยอื่นๆ จะไม่ค่อยมี อากาศหนาวๆพืชผักก็จะชอบและปลูกอะไรก็จะงามเพื่อนๆถ้าเคยลองแค่ฤดูเดียวเพื่อนๆอย่าคิดว่าตัวเองเก่งแล้วแล้วก็ เอ่อทิ้งงานประจำแล้วก็โดดลงมาเลยอย่างนี้อิ๋วไม่แนะนำนะคะเพื่อนๆต้อง เรียนรู้แล้วก็ ลองทำให้ครบทั้งสามฤดูก่อนนะคะเพื่อนๆค่อยตัดสินใจว่าพี่คุณเพื่อนจะเอายังไงกับชีวิตตัวเองต่อนะคะไม่ใช่ว่าเห็นพี่อิ๋วทำ ทำอุ้ยมันน่าจะมีรายได้ดี เอามั่งดีกว่าลาออกจากงานแล้วก็มาลุยเลยอะไรเงี้ย ผิวไม่ไม่นั่นนะคะเพื่อนๆไม่ไม่แนะนำนะคะ ควรจะหาประสบการณ์ตัวเองเยอะๆก่อนนะถ้าเพื่อนๆอยู่บ้านจัดสรรทำงานในเมืองเพื่อนๆก็หาเวลาตอน เลิกงานหรือวันหยุดเลยค่ะปลูกใส่ในกระถางก่อนเนาะเรียนรู้ไปในฤดูหนาวมันงามฤดูแล้งมันเป็นอย่างนี้ควรจะทำยังไงฤดูฝนมันปลูกไม่ได้เราควรทำยังไงนะคะหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่า เกษตรเนี่ยจำเป็นจะต้องมีประสบการณ์ จำตัวจำเป็นต้องเรียนรู้ผักแต่ละชนิดด้วยนะคะว่า แต่ละฤดูเขาเป็นยังไงเขาปลูกได้ไหม เรื่องแสงเรื่องน้ำเรื่องอาหารอะไรพวกนี้ล้วนแต่ เป็นสิ่งสำคัญที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้หรือล้มเหลวได้นะคะ เอาละ เรามาดูสวนของอิ๋วที่อยู่ตรงหน้านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ คือจะเห็นเป็นหลอมแหลมก่อนนะคะเพราะว่า ก่อนหน้านี้สวนข้างหน้านี้จะเป็นสวน กะเพราแล้วก็มะเขือยาวนะคะซึ่งเขาแก่มากแล้วอิ๋วรื้อเขาออก รื้อเขาออกแล้วทีนี้อิ๋วก็มาปรับปรุงใหม่ จะแนะนำก่อนนะคะ พื้นที่ข้างหน้านี้ประมาณสัก กี่ตารางวาเนาะ นี่เท่าเท่าแมวดิ้นตายนี่แหละ เอ่อพี่อิ๋วปลูกอะไรบ้างทำไมมันเป็นอย่างนี้ ก็จะแนะนำนะคะ หาพืชหลักก่อนค่ะเพื่อนๆ ตั้งใจคิดก่อนว่า เอ่อตลาดที่เราไปอยู่ ที่เรากำลังคิดว่าเราจะไปขาย เขานิยมอะไรนะคะ ตัวอย่างที่อิ๋วเอาเอาจากของอิ๋วเลยเนาะ อยู่ภาคพื้นที่อีสานเนาะ จะชอบกินส้มตำเนาะมะละกอ น่านอิ๋วอิ๋วซัดเป็นมะละกอเลยเป็นพืชหลัก เนื่องจากว่ามะละกอนี่นานมากนะคะ กว่าจะออกผลผลิต อย่างน้อยก็ต้องแปดเดือนขึ้นไปสำหรับ <coughs> ขออภัยค่ะ สำหรับคนที่เก่งแล้วแปดเดือนขึ้นไปก็จะเริ่มออกผลผลิตนะคะ จะใช้เวลานาน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีที่น้อยแล้วก็ปลูกแค่มะละกออย่างเดียว เพื่อนๆก็จะเสียประโยชน์ไปเลย ของอิ๋วไม่อย่างนั้น อิ๋วมีน้อย อิ๋วก็ปลูกแค่ริมๆนะคะ มะละกอนับดูได้เลยไม่กี่ต้นนะคะ แต่เท่านี้ก็พอขายเพื่อนๆ เพราะว่าเราเก็บขายทุกวัน ไม่ต้องเอาไปวันละเยอะหรอก ไม่ต้องไม่ต้องโลภมากนะคะ เอ่อมะละกอนี่แปดเดือนเนาะ แปดเดือนกว่าที่จะแปดเดือนเนี่ย เราต้องทำยังไง เราถึงจะมีรายได้ ตัวที่ตัวรองลงมา เมื่อกี้พืชหลักเป็นมะละกอแล้วเนาะ ตัวรองอิ๋วเลือกเป็น พริก กับโหระพา เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวหาเจอไหมเนี่ย เนี่ยค่ะ อิ๋วทำเป็นแถวๆไว้นะคะ นี่ ตัวเนี้ย พริกนะคะเพื่อนๆ นี่พริก พริก ปลูกตีคู่ไปเลยค่ะ อีปลูกตีคู่ไป แล้วแถวถัดไปก็เป็นโหระพาที่เป็นแถวแถวนึงไหมคะ ชิดกับต้น มะละกอ อันนี้เป็นโหระพา โหระพาสองแถว พริกสองแถว พริกกับโหระพาเนี่ย อย่างโหระพานี่สองเดือน เราถึงจะเริ่มตัดได้นะคะ มันก็นานอีกละ พริกก็นานอีกละ พริกก็ต้องใช้เวลาสามเดือนกว่าจะออกลูกให้เราเก็บได้นะคะ เอ่อ มะละกอแปดเดือน พริกสามเดือน โหระพาสองเดือน ใช่ไหมคะ แล้ว แล้วรายวันเราล่ะทำยังไงอ่ะ เรา เราถึงรายวันรายเดือนที่แบบระยะ ระยะสั้นเราจะทำยังไง ในพื้นที่เล็ก เล็กๆสั้นๆ น้อยๆของเราเนี่ย เราจำเป็นต้องได้เก็บขายทุกวันใช่ไหม อิ๋วทำไงรู้ไหมคะ อิ๋วลง เดี๋ยวนะ นี่ อิ๋วเลือกลง อันนี้เพื่อนๆเห็นนี่คือกวางตุ้งฮ่องเต้ แล้วก็กวางตุ้งดอกนะคะ อิ๋วจะเลือกพันธุ์ที่แบบว่าดอกอวบๆสั้นๆ เดี๋ยวอิ๋วจะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวอิ๋วจะเอาพันธุ์มาแนะนำเพราะมันจะมีมันจะมีพันธุ์ที่ตลาดต้องการแล้วก็กินอร่อย เอาไปนี่เราจะชนะคู่แข่งเลยนะคะ มันเอ่อก่อนหน้านี้ไม่รู้อิ๋วไปปลูกอีกพันธุ์หนึ่งไปขายนี่นั่งมองเขาขายเลยค่ะ สู้เขาไม่ได้ เนี่ยอิ๋วจะลงอย่างนี้นะคะ ลงเจ้า กวางตุ้ง กวางตุ้งตัวนี้ลงไปได้สักสองอาทิตย์ แล้วอิ๋วก็จะเอาเม็ดมาโรยต่อค่ะ เอาเม็ด เอาเม็ดมันมาโรยรอบๆ นี่เห็นไหมคะ มันจะมีสองรุ่นเห็นไหมคะ เดี๋ยวพอ สัก เดือนหนึ่งพอได้เริ่มเดือนหนึ่งพอเขาเริ่มมีดอกอิ๋วตัดตัวนี้ไปขาย ตัวนี้ก็จะเริ่มงามนี่คะพอตัดตัวนี้ออกไอ้ตัวนี้ก็จะก็จะงามเท่าตัวนี้ แล้วอิ๋วก็จะโรยใหม่ คือทำทำเป็นสองรุ่นสามรุ่นในแปลงนี้เลยนะคะ จนกว่าพริกของเราจะได้เก็บคือสามเดือน ซีกนู้นก็เป็นมะเขืออย่างนี้ค่ะ ในแปลงเล็กๆเนี่ย เราจะทำให้มันได้เก็บทุกวันแล้วก็มีรายได้ทุกวันทุกเดือนไป อ่าแล้วทีนี้พอ พอพริกเขาโต พอพริกเขาโตสามเดือน เราเก็บผลผลิตพริกได้ เนื้อที่ตรงนี้มันจะเต็มหมด เราก็จะหยุดหยุดปลูกผักนะคะ ผักเราเก็บไปหลายรุ่น ซึ่งกว่าจะสามเดือนเราเก็บไปเราปลูกได้หลายรุ่นมากๆเลย เราจะทำเงินในพื้นที่ตรงนี้ได้เยอะเลยค่ะ แต่พอพริกออกโหระพาเก็บได้มะเขือเก็บได้ เราก็จะมีเก็บพวกนี้ไปทุกวันเราทีนี้เราจะไม่เหนื่อยแล้ว เพราะว่าพริกเราจะคอยดูแลแค่รดน้ำใส่ปุ๋ย เท่านั้นเองเราจะไม่เหนื่อยเหมือนผักแปลงนะคะ ซึ่งผักแปลงเนี่ย เราจะ เออเหนื่อยมากๆ เพื่อนๆ เราจะใช้เสียงอย่างนี้เลยค่ะ เหนื่อยมากๆ ไหนจะตีดินทำแปลง ไหนจะดูแลเรื่องเพี้ยเรื่องอะไรนะคะ แต่ถ้าพริกเนี่ยจะไม่มีปัญหา ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเลย มีมีปัญหาจุกจิกก็คือเจ้ามะเขือนะคะ ถ้าหมดหมดตัวนี้แล้วพื้นที่เต็มแล้ว เราหยุดปลูกผักทีนี้เกษตรผสมผสานเราก็จะมาเริ่มสบายแล้วค่ะ เราจะเก็บพริกเก็บมะเขือไปขายทุกวันทุกวัน และส่วนเนื้อที่อื่นๆ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มี ข้างล่างมันเป็นเป็นหินอย่างนั้น เราก็ค่อยหากล่องโฟม หรือตีกระบะหรืออะไรปลูกผักของเราถ้าอยากปลูกผักแล้วก็ค่อยทำแบบนั้นเพิ่มเอาก็ได้นะคะ แต่พื้นที่ตรงนี้นะมันจะเต็มไปด้วยพริกกับมะเขือไปแล้วนะคะ แล้ว ต่อจากนั้นเราก็จะได้เริ่มเก็บมะละกอ ทีนี้มะละกอเนี่ย ในช่วงที่ ฤดูที่เนี่ยช่วงเนี้ยค่ะ มันจะถูก เอ่อลูก ลูกดิบอะ ราคาจะถูกตกลูกละห้าบาทนะเพื่อนๆอิ๋วถ้าเกิดว่าอิ๋วไปอย่างอย่างของอิ๋วนะคะเอาไปขายเนี่ยมัน ราคามันถูกอิ๋วจะไม่เก็บไปนะคะอิ๋วจะรอ รอเวลาให้ลูกเขาสุกค่ะ ต้นไหนมันสุกอิ๋วจะลองเอามากินก่อนถ้าเกิดมันหวานรสชาติดีอิ๋วจะไม่เก็บลูกดิบเลยค่ะจะรอเก็บลูกสุกอย่างเดียวเพราะว่า มะละกอสุกจะได้ราคาสูงนะคะลูกละยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สี่สิบ แล้วแต่เราจะเรียกเอาเลยค่ะ มันจะคู่แข่งก็จะมีน้อยด้วยนะคะ นั่นมันมันมันอยู่ที่เทคนิคการขายของเรานะคะเพื่อนๆเราไม่จำเป็นจะต้องเอาไปแข่งกับใครเขา เราเลือกทำที่เป็นเราเอา เอ่อทำราคาของเราได้อย่างนั้นจะดีนะคะทำแบบเนี้ย เนี่ยอิ๋วก็แนะนำคุณน้อง เอ่อ เอฟ ซี ของอิ๋วไป แบบนี้นะคะ เอ่อ ทวนนิดนึงนะคะมีพืชหลักเป็นมะละกอมีพืชรองเป็น พริกมะเขือโหระพา ส่วนเนื้อที่ว่างๆที่ขณะที่พริกเรายังเล็กๆอยู่ อยู่ใช้โรยผักนะคะโรยผักเป็นรุ่นๆทั้งหมดสามรุ่นเก็บรุ่นนี้ หมดรุ่นนี้ก็ขึ้นมาเก็บรุ่นนี้หมดรุ่นนี้ก็ขึ้นมาเก็บไปหลายเที่ยวหลายเที่ยวจนกว่าพริกเราจะออกดอก ทีนี้เราก็ค่อยมาเพียรดูแลพริกดูแลมะเขือของเรานะคะ จากนี้เราก็จะมีรายได้ทุกวันทุกเดือน ไปจนถึงเป็นปีไปนะคะแล้ว เราก็จะเหนื่อยน้อยลงเหนื่อยน้อยลงแล้วประสบการณ์เราก็จะมากขึ้นนะคะสำหรับแปลงนี้เนี่ยไอ้ ผักระยะสั้นของอิ๋วเนี่ยที่หนึ่งเดือนเก็บได้ก็จะเป็น กวางตุ้งนะคะอีกเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูอีกแปลงนะคะ อิ๋ว พอดีว่าซื้อกวางตุ้งเป็นแบบกระป๋องมาค่ะ เป็นแบบกระป๋องมันมันใช้ได้เยอะมีตรงไหนมีว่างอิ๋วหว่านหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นที่ทำงานที่ทำงานของอิ๋ว <laughs> เป็นเพราะชำต้นไม้เพราะว่าอิ๋วชำต้นไม้ไปขายด้วยค่ะต้นกล้าพวกเนี้ย เอ่อ ซื้อเม้นมาถูกๆก็เรามากล้าแล้วก็แบบให้เขางามแล้วเราไปขายถุงละสิบบาทยี่สิบบาทเพื่อนๆมันเป็นรายได้ที่ดีๆมากๆเลยนะคะ เอ่อใครที่ขยันนะคะรู้สึกว่าตัวเองมีความขยันแล้วก็มั่นใจ ติดตามอิ๋วไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวอิ๋วจะพาทำเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมีรายได้ทุกวันเลยเพราะว่าอิ๋วทำมาแล้วแล้วก็เห็นผลจริงแล้วก็ปฏิบัติจริงไม่ได้ไปลอกเลียนใคร ไม่ได้เอา ประสบการณ์คนอื่นมาพูดค่ะ เป็นประสบการณ์ของตัวเองจริงๆจังๆเลยนะคะ นี่เพื่อนๆคะนี่อย่างที่พื้นที่ตรงนี้น้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมทำไง เราเสียดายเนื้อที่จังเลยอิ๋วก็ปลูกในกระสอบซะเลยค่ะ นี่อันนี้มะเขือมะเขือที่อิ๋วเพาะเองนะคะอิ๋วก็ปลูกในกระสอบ ต้นที่โตแล้วเก็บผลผลิตแล้วเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าอิ๋วจะพาไปดูนะคะ ทั้งพริกทั้งมะเขือใส่กระสอบแบบนี้แหละ เดี๋ยวคราวหน้าอิ๋วจะมาสอนวิธีปรุงดินปลูกทำไงให้ลูกมันดกๆนะคะ เป็นเพื่อนกันไปเรียนรู้พร้อมกันไป แล้วเดี๋ยวก็มีรายได้ด้วยกันไปนะคะ อ้าว เดี๋ยวมันจะยาวไป เดี๋ยวพาไปดูสวนนี้ดีกว่า เพื่อนๆเดี๋ยว เดินเดินกับอิ๋วนี่ต้องต้องระวังนิดนึงนี่นี่เห็นไหมคะอิ๋วปลูกตรงไหนว่างไม่ได้เลย ตอนนี้กำลังดายหญ้าแล้วก็จะลงสะระแหน่นะคะ เห็นไหมคะยอดปลอไปแหลนี่คืออิ๋วลงสะระแหน่ไปให้หมดเลย เดี๋ยวพอเขางามเดี๋ยวอิ๋วทำคลิปสอนนะคะเพื่อนๆบางคนนี่สะระแหน่นี่เป็นเป็นพืชปราบเซียนนะคะ ไม่ไม่แน่จริงก็จะยากสักหน่อย แต่พอดีว่าของอิ๋วนี่ชอบอะค่ะชอบแล้วก็เรียนรู้แล้วก็มีประสบการณ์พอสมควรอยู่หลายปีแล้ว อยู่ในเมืองอิ๋วก็ปลูกใส่กระถางขายนะคะ มาอยู่นี่อิ๋วหานี่นี่พื้นที่นี้แทนที่จะให้ปล่อยให้มันเป็นหญ้ารกร้างนะคะอิ๋วก็ถางออกแล้วก็เอาสะระแหน่มาลงค่ะเพิ่งลงไปเมื่อวาน นี่มันเป็นพื้นที่ลาดลงไปข้างล่างสวนฟักทองนะคะอิ๋วจะปลูกไปให้หมดเลยไม่ให้หญ้ามันขึ้นนะคะ นี่ใช้เนื้อที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ นี่ตรงไหนที่มันลาดชันอิ๋วใช้สะระแหน่ลงให้หมดเลย จะไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำท่วม นี่เพื่อนๆดูไหมคะ อันนี้พืชหลักของอิ๋วตรงนี้จะเป็นมะเขือนะคะ นี่เพิ่งลง <laughs> ได้ใบเดียว แต่น่าจะรอดอยู่ค่ะยอดขึ้นแล้ว อันนี้เห็นไหมคะโรยผักเห็นไหม พื้นที่รอบๆโรยโรยผักกาดเหมือนเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ลงเป็นสะระแหน่ จะให้เต็มพืชไปหมดเลยค่ะ เนี่ยไม่ให้ว่างเลย ส่วนแปลงนี้ แปลงนี้จะเป็นพริกนะคะ พริกแล้วก็มีเห็นไหมมีผักกาดอยู่ด้วยเห็นไหมคะ นี่ทั่วไปหมดเลย เห็นเขียวๆข้างหน้านี่น่ะ เป็นของที่ใช้ได้ทั้งหมดนะคะ ไม่ใช่หญ้านะ แต่ตรงนี้เดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็น เป็นซีกของมะเขือ มะเขืออิ๋วจะทำระยะห่างสักหน่อยนะคะอิ๋วจะใส่ไปเมตร เมตรกว่าๆเมตรยี่สิบเลย นี่เพื่อนๆหามะเขือแทบไม่เจอเลยเห็นไหมคะ แสงจะบังเนี่ย อันนี้มะเขือนะคะ อันนี้ผักกาด แล้วทีนี้อันนี้ก็เหมือนจะเป็นวัชพืช แต่ว่าเราสามารถเก็บขายได้ก็คือผักโขมนะคะ แล้วก็อันนี้ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนที่เม็ดเขาร่วงค่ะเขาขึ้นของเขาเอง เดี๋ยวอีกหน่อยพอเก็บผักเสี้ยนแล้วก็ผักขมออกไปหมด แล้วก็เก็บผักกาดทีนี้ก็ อิ๋วก็จะพรวนดินพรวนดินใส่ปุ๋ยเพิ่มให้กับมะเขือแล้วก็พริกนะคะพื้นที่ตรงนี้มันก็จะโล่งพอเราพรวนดินเสร็จเราค่อยเอาเม็ดผักมาหว่านอีกนะคะงวดหน้าอีกคงต้องใช้เป็นผักชีจีนหรือไม่ก็เป็นผักชีลาวนะคะใส่โรยลงไปเลยเพราะว่าพืชพวกนี้เขาอยู่ด้วยกันได้ นี่ ส่วนอันนี้เป็นแปลง เป็นแปลงที่โรยผักกาด ผักกาดกวางตุ้งอะค่ะช่วงนี้เขาจะนิยมกวางตุ้งดอกนะคะ ส่วน อันนี้ขึ้นแล้วเนาะอยู่จะโรยห่างๆห่างๆตรงไหนทีอยู่ก็จะดึงออกนะคะแล้วก็ไปปลูกเพิ่ม ออขอบข้างของแปลงอิวจะลงเป็นขึ้นช่ายไว้แล้วก็ มะเขือเทศตอนนี้ กำลังปวดหัวเลยมะเขือเทศมันขึ้นเยอะจัดไม่รู้จะไหวไหม อืมอันนี้เป็นกระหล่ำปีนะคะเดี๋ยวรอตอนโตให้มันสวยงามเห็นภาพชัดเจนกว่านี้เดี๋ยวอิวจะมาอัปเดตให้ดู อ่ะเดี๋ยวไปดูอันนี้ชัดๆอันนี้เป็นมะเขือเทศ เอ้ย <laughs> พูดซะ ลิ้นพันกันพูดมั่วงงไปเลยเอ่ออันนี้นะคะเป็นมะเขือยาว มะเขือยาวที่เป็นต้นใหญ่มากแล้วอิวทำสาวเขานะคะทำสาวแล้วต้นไหนที่ตายอิวก็จะมาปลูกเสริม นี่เพื่อนๆเห็นฟางที่คุมไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ เป็น เอ่ออิวลงเป็นผักชีจีนไว้นะคะ พื้นที่ระหว่างมะเขือเนี่ย ไม่ได้ปล่อยว่างเลยนะคะ ทุกส่วนทุกตารางนิ้วอิวใช้งานเขาหมดเลยเป็นเหลือไว้แค่ทางเดินไม่ให้เราเหยียบแค่นั้นเอง เนี่ยคือช่องระหว่างมะเขือเนี่ยเป็นผักชีจีนทั้งหมดเลย นะคะ นี่ ส่วน อันนี้อดีต อดีตเขาจะเป็น สวนฟักแฟงแล้วก็ เอ่อบวบงูแล้วก็ มะระขี้นกนะคะถ้าเพื่อนๆที่ติดตามอิวชวนปลูกมาก็จะเห็นนะคะอิวลื้อออกหมดเลยเพราะว่าอิวจะลงผักแปลงเขาจำเป็นต้อง ใช้แสงนะคะใช้แสงแดดจัดอิวลื้อเขาออกแต่ว่า ตามเสารั้วอิวจะลงเป็น บวบงูเหมือนเดิมแล้วก็ถั่วพูนะคะ เนี่ยเสาทุกเสาอิวฝังไว้หมดแล้วนะคะเอาเม็ดหยอดไว้หมดแล้ว ทุกเสาที่เห็นเลยเพราะว่า ฤดูกาลต่อจากนี้จะเป็นฤดูร้อนนะคะเพื่อนๆตรงนี้จะแห้งแล้งมากๆอิวก็จะเอาคานขึ้นนิดหน่อยค่ะ พอที่แบบว่าให้บวบงูแล้วก็ถั่วพูเราเลื้อยเพื่อจะบังแสงให้ผักเราข้างล่างนะคะแต่จะไม่ทำทึบนะคะจะเอาขึ้นตามเสาแล้วก็มีราวให้เขานิดหน่อยค่ะพอข้างล่างเราจะได้ปลูกผัก แปลงอย่างอื่นด้วย เอ่อมันจะได้ไม่รบกวนกันนะคะ เนี่ยแหละค่ะ พื้นที่แค่นี้เองข้างทางนั้นก็เป็นคอกหมูคอกควายแล้วค่ะ เนี่ยประมาณนี้เพื่อนๆ ถ้ามีพื้นที่แบบนี้นะเพื่อนๆทำแบบอิ๋วเลยค่ะ อย่าปล่อยให้มันรกร้างนะคะ ลุกขึ้นมาทำเท่านี้เพื่อนๆก็จะเก็บไปขายมีรายได้ทุกวัน เอาถ้าไม่มีตลาดก็ใส่ถุงไปเลาะตามหมู่บ้านบ้านคนแบบขายแบบ Delivery ไปเลยนะเขายิ่งชอบนะคะ ยิ่งเราทำปลอดสาร หรือผักที่เขารู้ที่มาที่ไปอ่ะเขายิ่งซื้อดีขายดีด้วยด้วยขายดีทุกวันเลยนะคะอิ๋วไปนี่ขายดีหมดเกลี้ยงทุกวัน ไม่พอขายเลยด้วยซ้ำยืนยันเลยค่ะ จากประสบการณ์จริงยืนยันว่ามันทำได้มันทำได้จริงมีรายได้จริงนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยู่บ้านว่างๆ อยากจะแนะนำเลยค่ะ ดดีกว่าเราจะนั่งเล่นนอนเล่นเนาะเดี๋ยวทำไปทำมาเดี๋ยวเราจะมีความสุขกับเขาถ้าเรามีรายได้นะคะ เราทำได้เราขายได้เดี๋ยวเราใจมันจะฟูขึ้นมาเอง จากนิดเล็กน้อยๆนี่ตรงไหนที่มันไม่ได้เราก็จับใส่กระสอบใส่กระถางเข้าไปเลย กระสอบนี่น่าจะมีทุกบ้านค่ะ ไม่ไม่ต้องไปสิ้นเปลือง ถ้าซื้อกระถางมันก็จะหลายตังค์เนาะใช้กระสอบแล้วเออเดี๋ยวคราวหน้าอิ๋วจะพาไปดูสวนพริกสวนมะเขือในกระสอบของอิ๋วที่สามารถเก็บขายสร้างรายได้จริงได้นะคะ ไม่ได้โม้ <laughs> เอาค่ะ เดี๋ยวอิ๋วก็จะทำงานต่อ นี่ไปที่ทำงานของอิ๋วก็คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้อิ๋วได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาสรรสร้างผลงานออกมาใหม่ๆให้เพื่อนๆที่ยังขาดประสบการณ์ หรือยังไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อไปนะคะปลูกเองขายเอง สร้างรายได้ให้ตัวเองเลี้ยงครอบครัวได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ